วันนี้เรามาทานราเมงมังกรกันนะครับ ที่ โดนทนบุรี ร้านนี้ราคาไม่แพงนะครับ800 เยน แต่ว่าเขาจะรอให้คนลุกก่อนนะถึงจะได้นั่งนะ ปกติ คิวยาวมาก วันนี้ถือว่าโอเค นานๆทีจะได้มานั่งกินร้านนี้นะครับ ลักษณะของมันอ่ะ มันจะมีมังกรอยู่หน้าร้าน แล้วก็จะมีเสื่อคาทามิอย่างนี้ แล้วก็นั่งกิน ปกติจะไม่ได้กินง่ายๆอ่ะ เพราะว่าที่นั่งน้อยแล้วก็คนเยอะ นะครับ
วันนี้วันจันทร์
วันนี้ถือว่ามันเป็นช่วงบ่ายนะ ยังไม่เย็นก็เลยได้กิน มันอร่อยสุดๆอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง 800 เยนนะครับ อันนี้ 1,100 เยน ได้หมู6ชิ้น ถ้า 800 เยนได้หมู4ชิ้น นะครับ
โอ้ไปไปอย่ากวน
อร่อยมากเลยครับ ไหนชิมน้ำซุปหน่อยสิครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้มาจาก inner เลยนะครับ นี่ไม่ได้การแสดง โอ้โห อร่อยสุด น้ำซุปหนึ่งซดเร็ว ผู้ชมอยากดูแล้วมันอร่อยขนาดไหน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โอ้โหสุดยอด
ป๊าป๊าลองชิมบ้าง ป๊าป๊า reaction
เลี้ยงใช่ป๊าป๊าเหรอ
reaction คันนี้นะคะ
เป็นไง โอ้โห กินแล้วเป็นไงคะ โอ้ แรกที่ปัญญาแบบว่าสามารถกินถ้วยใหญ่ได้แบบหมดเกลี้ยงเลย อันนี้ฝืนกินหรือเปล่า อร่อยมาก โอ้โห
ให้เหมือนกันเหรอ
ท่านผู้ชมครับ ถึงสเต็กแลนด์แล้ว อีก 20 เมตร
ว้าว
ใช่ เราจะไปสเต็กแลนด์กัน ถึงแล้วครับ สเต็กแลนด์
น้องสงสัย
อันนี้เราสั่ง2เซต
อันนี้คือที่ที่ป๊าป๊าอยากมา แต่ ป๊าป๊าไม่ได้กิน
<laughs> ป๊าป๊าไม่ได้กินสงสารป๊าป๊าเหรอคะ
ป๊าป๊าบอกเขาฟังยังไงหรอคะ
อ๋อ อ่า บอกว่ามันอร่อยแม้กระทั่งกระเทียมเลยนะลูกต้องลองชิมดู ถั่วงอกก็อร่อย
อันนั้นก็คือกระเทียม
กระเทียม กระเทียมใช่ อร่อยใช่อร่อยอร่อยอูมามิ
เขาทำให้ไม่โดนน้อง
อ๋อเขาเป็นห่วงน้องเขาใส่ใจนะเนี่ย นี่คือเห็ดมัชรูม
แกงวัวไม่ได้ทำ น่าอร่อยจริง
หอมไหมคะพี่ฟ้า
หอมจนจะเป็นลม น้ำคือน้องจะเป็นลมอีกแล้ว จะมีที่นั้นไหมเนี่ย
ถั่วงอกเทพเจ้าอร่อยมาก นะคะ เป็นไง ฉันอยากลองชิมไหมคะ มาฐานะมาใหม่สิ อืมอูมามิ อืม
ของกินเพียบเลย นี่ฮะ ผมมีเป็ดปักกิ่งด้วยนะเนี่ย เป็ดปักกิ่งคำละ500อันนี้เสี่ยวหลงเปานะครับ เดี๋ยวไปลองชิมดู หาน้อง
กินแต่แป้งนี่ มันจะเป็นน้ำข้างในน้ำมันหกลงหมดละ เอาแบบนี้เลย1,200
นี่ อาราม
Red meat medium คิวอยู่ไหน
Texture มันสวยจริงๆสวยจริงๆครับ สวยมาก
เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วป่ะ
ๆค่ะ คุณลุงเขาจะย่างแบบสุกพอดีมากเลย
あ、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、95番のお客様、95番ですね。はい。はい、ありがとうございます。はい、ナンバー86。
はい。
86, thank you. はい。
ありがとう。
Medium fatty beef sushi。
はい。
焼きしゃぶ寿司。
はい、ありがとう。
อร่อยมาก
นะคะ หิวหน่อย หิวหน่อย นี่เดี๋ยวคุณลุงจะโชว์แล้วนะ คุณลุงจะโชว์แล้วว้าว นี่เป็นไง รับเลยค่ะ อาริงาโตโอ้โห อาริงาโต ถือดีๆนะ คุณลุงบอกถือดีๆ One more time ฮึบ ว้าว ว้าว อาริงาโต
ยาแบบงงๆเลย
อร่อยเลย ว้าว ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ มาได้เยอะเลย อาริงาโต อันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งนะครับ
ขอบคุณน้องเลยค่ะ
จริงเหรอโอ้ซอ
400 เยน
สทะลุ
อันนี้คือหมู3ชั้น นี่
อืม อืม เหนียวมาก อืม อร่อยเค็ม
โกเบคาราเกะนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อ เราทำเป็นคาราเกะ
เอาบีฟคาราเกะใช่ไหม One shrimp and one
ให้ บีฟกิฟต์ อันนี้ชิมนะครับ